สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกราบสวัสดีวัยรุ่นประเทศไทยขายหายชุภูมิขายมาตุนภูเก็ตขายเป็ดอยู่เชียงใหม่ขายพระฟ้าอุดรขายหมอนปัตตานีขายหมีพัทลุงขายหมูพัทยาขายหมาล่าอยู่ประเทศลาวและเพื่อนๆที่เล่น Cabal ทุกท่านกราบสวัสดีด้วยครับโคโคโคเคเย่ ดีครับผมวันนี้จะรวยไหมนี่จัน ปล่อยให้ความเผ็ดมันเป็นเรื่องของพริก หลายๆคนอาจจะงงเกี่ยวอะไรเผ็ดเข็ดไงมันเป็นมันเป็นคำภาษากันก็คือปล่อยให้ความเป็ดมันเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงไปครับจาน บอกเลยว่าผมปล่อยมาไม่ว่าจะเป็นรถไฟพรีเมียมหรือน้ำแข็งพรีเมียมนะครับ น่าจะพันรอบเพราะว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงสองอันนั้นก็ประมาณเก้า แปดร้อยแล้วแปดร้อยรอบ แล้วผมสิบชั่วโมงนี่ร้อยกว่ารอบเป็นเก้าร้อยกว่ารอบแล้วผมยังมีไอ้รถไฟเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าร้อยกว่ารอบแล้วผมมาสามเซตแล้วไอ้เก้าชั่วโมงอ่ะเพราะว่าตอนบ่ายตอนบ่ายใช่ไหมผมซิมเสร็จบ่ายสามผมปล่อยน้ำแข็งพรีเมียมเลยพอปล่อยเสร็จปุ๊บน้ำแข็งพรีเมียมเสร็จปุ๊บพอผมจนถึงตีสองตีสามผมปล่อยน้ำแข็งพรีเมียมต่อจนถึงเที่ยงเที่ยงผมผมซิมสามชั่วโมงเล่นสามชั่วโมงสามชั่วโมงไปน้ำแข็งพรีเมียมต่อ กี่วันแล้ว ตอนเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่า กูอยากได้กำไรแล้วมันกลายเป็นว่ากูต้องเอาเจาะขาวมาให้ได้ไอ้หนังหงอย เข้าใจปะคือผมต้องเอาเจาะขาวมาให้ได้มันกลายเป็น ก็มาดิมึงกับกูดูดิใครจะแน่มากัน นั่นคือสิ่งที่เราต้องการทำ ไม่ใช่ว่าพี่มันลงแล้วคุ้มหรอไม่ครับไม่รู้ว่าแม่งคุ้มหรือเปล่าแต่กูรู้อย่างเดียวกูต้องเอาเจาะขาวมาให้ได้ไอ้ห่าลง เฟซบุ๊ก ไปดูพี่ครับผมลงรอบเดียวได้เลยครับพี่ครับลงสิบรอบได้ครับพี่ครับทำไมมันได้เยอะจังครับ เจาะขาวเอ่ยมาพร้อมกับเจาะแดงเอ่ยเจาะไอ้นู่นมาเจาะไอ้นี่เจาะแม่งเจาะไปกูเป็นพันรอบแล้วเจาะแดงมาสองเม็ดบูมาสองอาคัน ใครที่ยังไม่ดูไปดูคลิปเก่าผมได้นะทั้งหมดมีตอนนี้มีสาม สามเวอร์ชันและไอ้รถไฟพรีเมียม มีเส้นทางเศรษฐีสิบชั่วโมงมียี่สิบสี่ชั่วโมง อี พี หนึ่งกับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ กับยี่สิบสี่ชั่วโมง อี พี สองกับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสอง อี พี แล้วตอนนี้ตอนนี้มีสอง อี พี แล้ว รถไฟพรีเมียมผมมีสามแต่น้ำแข็งผมยังไม่ทำแต่น้ำแข็งอ่ะตอนแรกว่าจะทำแต่มาเสาร์อาทิตย์อ่ะมันไปติดไอ้นี่มันติดคูณไงผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำน้ำแข็งแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงดีกว่าอะไรเงี้ย ประมาณนั้นกำไรไม่สนแล้วเราต้องได้เจ้าเขาใช่ใช่ใช่คือคือตอนนี้มันเหมือนกับว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะผมไม่ได้สนผลกำไรสักเท่าไหร่นะรู้สึกว่า มันต้องเอาวะจะไม่วันถูกไหมคือมันต้องได้แล้วป่ะ ถ้าแบบว่าตั้งแต่ประมาณตีสามนะครับ <laughs> จนถึงจนถึงประมาณสิบชั่วโมงอ่ะผมลงไปประมาณทั้งหมดหกสิบรอบนั่นเองผมใช้เวลาค่อนข้างเยอะมาก <laughs> ทำไมทำไมกูลงได้น้อยจังวะเก้าชั่วโมงกูตกชั่วโมงละสิบรอบเองนะเนี่ย แต่การที่ลงไอ้พวกเนี้ยน้อยอ่ะทำให้ข้อดีคือเราเสียเราเสียเพชรเราเสียเพชรน้อยนะครับเราเสียเพชรน้อยเช่นเดียวกันอย่างที่บอกไปครับเราลงมาทั้งหมดหกสิบรอบนั่นเองนะครับสำหรับไอ้ น้ำแข็งพรีเมียมเดี๋ยวนี้รอบสุดท้ายเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเราจะได้เจาะขาวกันหรือเปล่านะครับผม รอเลย คำเตือนนะครับคำเตือนก่อนที่ทุกคนจะดูว่าผมจะได้อะไร แนะนำนะครับ ให้เอาแว่นตาสีดำนะครับ มาใส่ก่อนนะครับเพื่อนๆเอาแว่นดำแว่นตาสีดำมาใส่ก่อนนะครับเหตุผลเพราะว่า ไอเทมบางสิ่งบางอย่างที่เปิดขึ้นมาอาจจะทำให้สายสุขภาพสายตาของเพื่อนๆเสียได้ หรืออาจจะทำให้ตาบอดได้ เพราะว่ามันจะจ้ามากๆนั่นเองครับสำหรับเจาะขาว ผมบอกได้คำเดียวว่า หาแว่นมาใส่นะ ด้วยความปรารถนาดีจาก VRVSH Channel ไอ้เหี้ยกูขิงซะเยอะไอสัตว์ไม่มา สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่มาการแว่นตาของผมก็ป้องกันน้ำตาที่มันจะไหลออกมาได้ นี่ ถือว่าทำได้ดี เดี๋ยวเราจะใส่แว่นป้องกันป้องกันแบบป้องกันสายตาเสียนะครับ เพราะว่ามันจะจ้ามากๆเลยสำหรับไอเทมที่เราจะได้ในวันนี้นะครับ ที่ใส่แว่นไม่ใช่เพราะว่าแบบดูหล่อหรือที่อะไรการสายตาเสียนะครับ การสายตาเสีย ทุกคนเข้าใจกันก่อน ไอห่าเอ้ย วันนี้หวยออกนะครับลอตเตอรี่ผมยังเหลือมีใครอยากได้ไหม เดี๋ยว ไม่ใช่คนขายลอตเตอรี่จะบ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ ผมขายใส่แว่นดำไม่ใช่คนขายลอตเตอรี่นะ แล้วกูอ่านไม่กูอ่านมองไม่เห็นด้วยไง
เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Cabal ราคาถูกได้รับโบนัสสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์เติมแพ็คใหญ่ทักไลน์ Richman Shop รับส่วนลดพิเศษด้วยนะจ๊ะ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกและไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ กิจกรรม Lucky Coin Season สอง Comeback แจก POCO เอ็กซ์ หก Pro และของ Limited มากมาย ดูรายละเอียดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เปิดหู เปิดตา เปิดใจ โหลดมาใช้ UgPhone แอปบอทในมือถือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้จะปิดมือถือหรือล็อกหน้าจอก็ตาม โคตรสะดวกใช้งานง่าย แถมมีทดลองใช้บริการฟรี หมดปัญหาเรื่องแบตเสื่อมติดโซเชียล เพียงคุณใช้ UgPhone ค่าบริการเริ่มต้นเพียง แปด บาท ถูกกว่าการซื้อมือถือมาบอทหลายเท่า ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิป รับเพชรฟรี สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชร เอาไปลดราคาได้ สามสิบห้า บาท อย่าลืม อย่าพลาดดาวน์โหลดกันเลย
สำหรับวันนี้ครับเราลงไปทั้งหมดตั้งแต่ตีสามจนถึงประมาณเที่ยงนะครับผมลงไปทั้งหมดประมาณหกสิบรอบกับน้ำแข็งพรีเมียมไม่ได้กด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างน่า เอายังอ่ะแล้วเราลุยเลยนะโอ้ยใจมันนะก็ไม่มีครับอาจารย์ เปิดกันก่อนเลย เอออ้าว ไอ้เหี้ยแล้วมันมาจริงเฮ้ยมันมา กูได้แล้วกูได้แล้วเจ้าขาวไอ้สัตว์เอ้ย กรุณาใส่แว่นด้วยนะเพื่อนๆคือเกิดไป จบแล้วเอ้ยเอ้ยยังยังยังใครอยากจะบอกว่ามันแค่หน้าแรกเพื่อนๆเฮ้ยใบคี damage ไอ้เชี่ย เดี๋ยวผมคิดว่าจะเป็น attack หรือ magic attack เชี่ย เชี่ย ที่ไปคิด damage ตอนแรกผมอันจริงๆเมื่อกี้ผมจิ้มอ่ะ ไม่ได้สนใจเลยว่าใบที่อะไร กูรู้อย่างเดียวว่ามัน magic attack คือคือผมได้เจาะข่าวแล้ว ผมไม่สนใจแล้ว ไอ้เหี้ยเนี่ย ที่แสดงว่าตกแม่งตั้งแต่แรกๆแล้วนะเนี่ยเอาจริงๆ ตกแบบแรก ๆ เลยอ่ะ เพราะเมื่อวานผมปล่อยไว้ อันนี้ไม่น่าจะใช่ใบอะไร เชียแค่นี้ก็พอแล้วเอ้ย ไอ้เหี้ยแต่หกสิบรอบไม่ได้รูนเลยเหรอวะ <coughs> หกสิบรอบรูนไม่มาสักอัน แล้วกูได้มาแล้วไงเจาะขาวไง สบายแล้ว สบายใจ สบายใจ กับใบอีกหนึ่งใบ ในที่สุดมันก็มา ไม่ฉายาเจาะขาวปะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยผมไม่ได้กด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้กดคูณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะไอ้รอบเนี้ย โอ้ยเชี่ยมันมีฉายา drop เจาะขาวบอกว่าเดี๋ยวเปิดเปิด X ซะหน่อยไหนอะ Achievement ฉายา Achievement Item หรอ ไหนอะมันมีฉายา drop เจาะขาวนี่ไง นี่ไง แล้วไง ได้รับ slot Extender High เอ็ดนี่ไง ใครบอกผมซื้อมา อันนี้ปะฉายานี่คือที่ได้รับเจาะขาวปะ ตึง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  ใช่ปะในที่สุดมันก็มาผมบอกเลยว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งคนขยัน สักวันมันต้องเป็นวันของเราอาจารย์แล้วพอเป็นเป็นวันของเราปุ๊บเรามานับต้นทุนปุ๊บขาดทุน แล้วมันไม่จบแค่นั้นไงเพื่อนๆ โอ้โห มันมาอีกเม็ดดูดูเวลาสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดมันมาอีกเม็ดหนึ่งวันเดียวผม drop เจาะข่าวมาสองเม็ด เราไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนสาธุสารพระตองเก้าเก้าครับผมสามารถพิมพ์มาได้สาคูเก้าเก้าขอให้ทุกท่านสมหวังไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆครับผม